กดไลค์กดแชร์นะครับอืมนะครับไม่รู้ว่านะครับแม่น้องว่างหรือเปล่านะครับพอดีมีคนเขาถามมานะครับว่านะครับเอ่อรอบนี้นะครับจะมีคนนะครับมาช่วยหรือเปล่านะครับสำหรับผมเนี่ยนะครับผมช่วยประชาชนทุกคนนะนะครับนะครับที่ถูกกลั่นแกล้งในโลกออนไลน์นะครับไม่ว่าจะยื่นร้องยื่นฟ้องนะครับเอ่อเป็นไปตามนะครับขั้นตอนนะครับตรงไปตรงมานะครับเดี๋ยวต้องถามนะครับสาวิตรีกับนะครับทีมพลังรักเขาก่อน ว่าเขาจะอนุญาตให้ผมนะครับเข้ามาดำเนินการหรือเปล่านะครับก็ต้องเอาความคิดเห็นของประชาชนด้วยนะครับผมก็อยากรู้ไม่ใช่หรอกผมก็ชอบนะครับอยากรู้นะครับว่าเรื่องราวมันเป็นมายังไงนะครับร้องกันที่ขอนแก่นก็ร้องแล้วเจ้าหน้าที่ก็ดำเนินการให้แล้วนะครับยังไม่พอใจนะครับยังจะพยายามที่จะเอาผิดเขาให้ได้เอาว่ากันไปนะครับผมแผนกเร่งรัดนะครับทำให้มันไวขึ้นนะครับเพื่อจะได้ไม่เสียเวลาในการทำมาหากินนะครับจะได้ล่าช้าอะไรแบบนี้อ่ะเดี๋ยวรอ เอฟ ซี เข้ามาก่อนฮะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยนะครับกดหัวใจพลังบวกมาเลยเจ้าค่ะนะครับเห็นเขาบอกว่าแม่น้องเนี่ยชอบลอยแพคนนั้นคนนี้นะครับ <laughs> จริงไหมเนี่ยนะครับเขาลือกันมาขนาดนั้นนี่ถึงกับลอยแพกันเลยเหรอ <laughs> นี่ครับ <coughs> นี่ครับเอออ่ามาแล้วมากันแล้วนะครับมาแววมาแววเอาแชร์ไปนะครับเดี๋ยวลองต้องถามอนุญาตจากนะครับแม่น้องเขาก่อนนะครับนี่นะครับต้องถาม เอฟ ซี เขาก่อนนะครับจะว่ายังไงนะครับลงไปเล่นด้วยสักหน่อยนึงนะครับนะครับเพื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลานะครับนี่ต้องมานั่งรอกันโอ้โหไม่ไหวไหมนี่ครับเวลาทำมาหากินเวลาของเรามีค่านะครับก่อนอื่นเนี่ยนะครับผมจะแจ้งวัตถุประสงค์ก่อนนะครับเเพราะว่านะครับคุณพยายามจะบอกว่าสาวิตรีเนี่ยเวลาที่มีคนนะครับไปช่วยเหลือเนี่ยสาวิตรีเขาจะนะครับเอ่ออะไรนะลอยแพนะครับหรืออะไรนะคือไม่ take care หรือคือหรืออะไรอันนี้ต้องต้องอธิบายก่อนนะที่ผมลงไปช่วยเนี่ยนะครับในการตามเรื่องเนี่ยเรื่องเกี่ยวกับที่ดินที่มีการร้องเอ่อร้องเรียนกันมาตั้งแต่เริ่มต้นแล้วนะครับแล้วเจ้าหน้าที่เราก็ทำงานไปแล้วนะครับนะแต่มันก็ยังไม่จบสิ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเพื่อความโปร่งใสนะครับทั้งสองฝ่ายนะครับเอ่อผมดำเนินการให้นะครับเพื่อจะได้ไม่เป็นการนะครับเสียเปรียบนะครับเอ่อเพื่อเป็นการไม่ให้เสียเปรียบนะครับเพื่อประชาชนทั้งสองฝ่ายเนี่ยจะได้ไม่ต้องเถียงกันไปมา เนาะนะครับแล้วก็ย้ำนะครับผมทำด้วยส่วนตัวของผมเองนะครับเนี่ยเพราะว่าเราทำงานเพื่อประชาชนอยู่แล้วเราต้องการข้อนะครับเท็จจริงนะครับว่าเรื่องราวมันเป็นมายังไงทำไมมันถึงไม่จบสิ้นนะครับคุณต้องการอะไรกันนะครับเนี่ยนะครับเราเดินยินดีนะครับช่วยเหลือทั้งสองฝ่ายอยู่แล้วนะครับเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับสบายใจได้นะสนุกแล้วนี่นะเริ่มสนุกแล้ว ใช่ไหมผมเห็นพวกคุณทำคอนเทนต์กันเนี่ยนะครับเนี่ยมันก็ไม่ขึ้นสักที นะครับก็เลยดำเนินการให้อย่างไว นะครับ นะครับเบื้องต้นเนี่ยนะครับก็นะครับได้แจ้งให้ทราบไปแล้วนะครับเบื้องต้น นะครับก็รอดูนะครับผมก็จะนั่งดูอย่างนี้แหละ นะครับเนี่ยวันนี้ก็ดำเนินการให้ไปในส่วนหนึ่งแล้ว นะครับเพื่อไม่ให้ล่าช้า นี่ครับเห็นไหมเวลานะครับคนเราเนี่ยนะครับทำงาน นะครับอยู่ในองค์กรเนี่ยมันก็จะไวนะครับเขาก็ต้องให้ความกระจ่างเพราะไม่งั้นเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เราเสีย นะครับ ต้องบอกก่อนนะครับเจ้าหน้าที่ของภาครัฐทุกคนเนี่ยก็เป็นประชาชนนะครับเเหมือนกันหมด นะครับเพราะฉะนั้นไม่มีเส้นใหญ่เส้นเล็กเส้นนะครับก๋วยจั๊บเส้นหมี่หรือว่าจะเส้นอะไรก็แล้วแต่ นะครับเนี่ยไม่มีแน่นอนนะฮะ เพื่อความนะครับเป็นไปได้ นะครับอยู่กันโดยแบบผาสุก อ่าแชร์ไปครับแชร์ไปก่อนนะครับ ทีนี้ก็ <coughs> ว้าวุ่นกันเลยทีเดียว นะครับ นะครับแม่น้องจะลอยแพผมก็บอกด้วยนะนะครับ อยากจะลอยจะลอยที่ไหนล่ะจะไปเมืองกาญ <laughs> นะครับหรือจะไปแม่น้ำโขงนะครับเอาไปแม่น้ำโขงดีกว่าใกล้บ้านนะครับไม่ลำบากนะครับ <laughs> นะโอเคป่ะนะครับอันนี้นะสะพานมิตรภาพไทยลาว โอเคป่ะนะครับไปลอยลอยแพที่นั่น <laughs> ดีไหมเออนะครับนี่จะได้รู้ไง นะครับ เอาเธอไปลอยทะเล ลอยเล นะครับคนมันจะหาเรื่องเออนะครับก็ธรรมดานะครับเราอย่าไปบอกว่าเขาหาเรื่องเลยนะครับเขาต้องการแบบ ความจริง อะไรแบบนี้นะครับเรามองไปในรูปลักษณ์บวก นะครับบางทีน้องเขายังแบบข้องข้อ คลายข้องใจอะไรแบบนี้เอ๊ะทำไมนะครับร้องสาวิตรีไม่ได้สักทีทำไมสาวิตรีร้องทำไมถึงติดนะครับทำไมถึงได้ นะครับสาวิตรีเส้นใหญ่เหรอนะครับหรือว่ายังไงผมจะบอกให้นะครับสาวิตรีใช้สิทธิ์นะครับในฐานะประชาชนทุกระเบียดนิ้ว นะครับไม่มีการแทรกแซงนะครับขององค์กรแน่นอน นะครับทุกอย่างเป็นไปตามขั้นตอน อืมเนี่ยเพื่อเป็นการไม่ให้ประชาชนเนี่ยนะครับเถียงกันไปปันกันมาแล้วก็มโนกากนะครับไปเรื่อยเปื่อยเอื่อยเฉย นะไอ้พวกยูทูบเบอร์ที่ทำคอนเทนต์ก็ระวังอายนะ นะครับปูนะครับไปลอยที่เชียงใหม่เลยโอ้โห <laughs> น้ำกำลังท่วมเลยใช่ไหมใช่ป่ะ อืม ก็อย่างที่บอกแหละเนาะทีนี้ก็รู้แล้วเนาะนะครับผมนั่งดูให้ นะครับ เพื่อความเป็นไปได้อย่างรวดเร็วนะครับเรียบร้อยไม่ให้ประชาชนมาค้างค้างคาใจ นะครับพวกคุณนะครับทำคอนเทนต์อะไรกันก็นะเต็มรับผิดชอบกับการคอนเทนต์ของคุณด้วย นะครับการร้องนะครับไปยังหน่วยงานต่างๆประชาชนทุกคนมีสิทธิ์ นะครับทำตามนะครับเขาเรียกว่า คุ้มครองสิทธิ์ของตัวเองได้เลย นะครับ ทำไปตามหน้าที่ นะครับตอนนี้ก็นะครับกำลังคุยนะครับกับเจ้าหน้าที่นะครับทางไลน์ นะครับเพื่อจะได้นะครับสะดวกในการส่งข้อมูลนะครับเช่นคลิปนะครับของผู้นะครับยื่นร้อง นะครับว่ามีการยื่นร้องโดยทุจริตนะครับเจ้าหน้าที่ยังไม่ทันได้ดำเนินการมีการอ้างอิงนะครับถึงข้อมูลนะครับสิ่งที่ได้แทงเรื่องขึ้นไป และเอ่ยอ้างเจ้าหน้าที่นะครับชี้นำ นะครับไปในทางที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะครับ นะครับหรือเขาเรียกว่าการนะครับ ร้องเรื่อง นะครับโดยไม่สุจริตนะครับคำว่าไม่สุจริตคืออะไรนะครับคือยังไม่ได้ดำเนินการนะครับแต่ไปพูดนะครับถึงคนที่คุณกำลังไปร้องทุกข์เขา นะครับอืมเขาเสียหายนะครับเข้าใจไหมฮะ เขาเสียหายนะครับคุณจะร้องกันก็ร้องกันไปนะครับไม่จำเป็นที่จะต้องเอาออกมาอธิบาย นะครับคุณไม่ใช่สื่อมวลชน นะครับ มันก็เลยจะมองเป็นว่านะครับคุณจ้องทำร้ายเขานะครับหรือทำให้เขาเนี่ยนะครับเสื่อมเสีย นะครับโดยปราศจากนะครับความเป็นจริง อืมใช่ไงผมชอบคนเก่งๆเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นการโชว์ความสามารถเนาะ นะครับเป็นการโชว์ความสามารถแต่ผมคงจะไม่ไปเล่นคอนเทนต์นะครับกับผู้คุณแน่นอน ไม่เอาเนี่ยเสียเวลาผม นะครับ เวลาผมมีค่าสำหรับประชาชนเสมอ นะครับรู้หรือยังว่าทำไมผมถึงไม่ค่อยไปไหนกับอะไรกับใครนะครับเพราะผมทำงานอยู่ในโลกอินเทอร์เน็ต นะครับนี่ไม่เห็นต้องขับรถไปเลยเห็นป่ะ นะครับไม่จำเป็นนะครับแค่โทรประสานงานกับเจ้าหน้าที่ภาครัฐเราก็มีแอปพลิเคชัน นะครับถามนะครับแต่ปัญหาคือเราต้องยื่นความจำนงว่าเราเป็นใครนะครับที่มาถาม นะครับเราต้องมีความบริสุทธิ์ใจ เหนือแค่นั้นเอง อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่นะครับ น้อยมาก นะครับแล้วก็ไม่ต้องมาบอกว่าผมเก่งนะ ผมไม่เก่ง นะครับ พวกคุณเก่งกว่าผมเยอะนะครับ ก็บอกแล้วไง นะครับในเมื่อพวกคุณอยากเล่นใหญ่ ผมสนับสนุนเต็มที่ไม่ห้ามใครด้วย นะครับผมขี้เกียจห้ามยิ่งห้ามก็เหมือนยิ่งยุพวกคุณน่ะเพราะฉะนั้นนะครับผมลงไปช่วยพวกคุณเลยดีกว่า นะครับจะได้สบายใจนะทีนี้ก็เตรียมรับนะครับ นะครับก็รู้อยู่เนาะโพสต์ของคุณคุณก็โพสต์ไปแล้ว ใช่ไหมโพสต์มีอำนาจมากนะคุณก็น่าจะมีประสบการณ์อยู่ นะครับเรื่องเกี่ยวกับโพสต์เรื่องเกี่ยวกับคลิปในการไลฟ์สดนะครับถึงคุณจะเปลี่ยนตัวละครตัวละครนะครับแต่ในสิ่งที่คุณทำเนี่ยนะครับกับสิ่งที่คุณไปนำเสนอสถานที่ราชการเนี่ยมันชัดเจน ถูกต้องไหม พลเมืองดีนะครับเราเป็นพลเมืองดีเราก็ต้องแสดงความโปร่งใส ถูกต้องไหม ทีนี้แหละเขาเรียกว่านะครับลูกศรมันจะย้อนเกตแล้ว นะครับย้อนเกตแล้ว นะครับตามนั้นเลยนะครับผมบอกแล้วไงนะครับ นะครับเสียหมูนะครับเอามาเล่นคอนเทนต์หมดพาคุณเสียไปด้วย เห็นไหมล่ะ ทีนี้คุณก็จะโยนกันไปโยนกันมาก็แล้วแต่นะครับใครจะติดคุกก่อนใครก็ตามนั้นแหละครับนะครับตอนนี้เจ้าหน้าที่เป็นโจทย์นะถ้ามันเป็นคดีความขึ้นมา เจ้าหน้าที่ภาครัฐเป็นโจทย์นะ นี่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับสาวิตรีนะ นี่เพราะคุณเอ่ยอ้างเจ้าหน้าที่นะครับโดยไร้เหตุผล นะครับและแถมบอกว่าอุดรูเจ้าหน้าที่เอาไว้ นะครับปิดเอาไว้แถมนะครับบอกว่ามีคลิปของเจ้าหน้าที่ นะครับมีคลิปนะครับหลักฐานนะครับที่ไม่มีที่ไหนมาก่อนเลย กูอยากรู้กูอยากรู้ <laughs> นะครับเออนั่นแหละผมไม่อยากรู้ นะครับเห็นไหมผมไม่ต้องไปแบบพวกคุณเลย นะครับโทรศัพท์กิ้งเดียวก็รู้แล้ว นะครับมันเช็คได้ สนุกไหม เอฟ ซี ตื่นเต้นไหม ตื่นเต้นไหม <coughs> เห็นนะสาวิตรีเงียบกริบเลยนะครับนี่ไม่ยุ่งกับใครเลยฉันไม่รู้เอ้ยฉันไม่เกี่ยวอ๋อฉันฉันฉันไม่รู้เรื่องเลยเรื่องอะไรกันเหรอเรื่องอะไรกันเหรอฮะฮะใครก็ทำอะไรกันเหรอนะครับเอ๊ะใครเขาบอกว่าฉันไปดิ้นอ๋ออ๋อไอคนดิ้นคืออีดำแจ๊ะนะครับไม่ใช่สาวิตรีหรือไม่ใช่พัชรมนค่ะนะครับดำแจ๊ะ นะครับเพราะฉะนั้นดำแจ๊ะอย่าดิ้นเยอะ ไอ้เหี้ยนะครับดำแจ๊ะอย่าดิ้นเยอะนะครับอืม นะครับงานนี้สะเทือนนะครับนี่นะครับงานนี้สะเทือน นะครับเดี๋ยวต้องถามก่อนอ้าว เอฟ ซี พลังรักอยู่ในนี้ปะเนี่ยนะครับไหนขอดู เอฟ ซี พลังรักหน่อยเนี่ย นะครับลูกชายโอนแล้วจ้าจ้าแม่ขอบคุณมากครับ นะครับในในนี้มี เอฟ ซี พลังรักไหม เอฟ ซี พลังรักกด หัวใจพลังบวกมานะครับ เอฟ ซี พลังรัก เนี่ยพลังแห่งรัก ไล่ มันมีพลังบัญชาให้คุณทำอะไรได้ทุกทุกอย่าง <laughs> นี่ครับชาวร็อกนะนี่พลังรักเยอะซะด้วยเนี่ยนะครับ ก็หึมมาเลย นะครับนี่พลังแห่งรักทั้งนั้นเลย พลังแห่งรัก ไล่ มันมีพลังบัญชาให้คุณทำอะไรได้ทุกทุกอย่าง นี่พลังแห่งรักมาแล้วนะครับอะไรอีกเนี่ย นะครับมึงพลังแห่งรักมาแล้วยี่สิบนะครับเอาไปยี่สิบ นี่อืม ครับผมนะก็ทำหน้าที่แหละครับช่วยทั้งสองฝ่ายแหละอีกฝ่ายหนึ่งเขาก็ต้องการให้มันรวดเร็วเพื่อจะได้รับเอ่อรับทราบใช่ไหมล่ะผมก็กลัวว่าแบบจะมานั่งเสียเวลา นะเออเขาก็บอกแล้วนี่เจ้าหน้าที่เขาก็พูดแล้วนี่เขาบอกว่าเดี๋ยววันนี้จะดำเนินการให้เดี๋ยวจะแกะนะครับดูให้เลย นะครับนี่ไม่ได้นะอืมระดับประธานขึ้นไปแล้วนี่ไม่ต้องพูดถึงแล้วนะ อืมไม่ได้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 นะครับ ทำอะไรต้องว่องไวเห็นไหมเนี่ยดูยาจกเห็นไหมปลอมตัว <laughs> เรื่องงานปลอมตัวเนี่ยนะครับผมก็หนึ่งในตองอูยิ่งกว่าสารวัตรแจ๊ะนะ นะครับเออเรื่องปลอมตัวเนี่ยผมก็โคตรชำนาญเลยนะครับ อืมครับ ใช่ฮะนี่ครับ อืมชำนาญเลย นี่ครับอะไรนะปูตกข่าวอีกแล้วอีหยังล่ะอ๋อนะครับอ่านะครับเขามีนะครับ ประชาชนนะครับกลุ่มหนึ่งเขาสงสัยว่าการทำงานของเจ้าหน้าที่ภาครัฐของภาคสี่เนี่ยนะครับหรือกรมป่าไม้เนี่ยนะครับในเขตของจังหวัดมุกดาหารเนี่ย นะครับทำงานถูกต้องไหม ทำไมนะครับมันถึงไม่ผิด นะครับแล้วเขาก็บอกว่านะครับสาวิตรีเนี่ยนะครับหรือดำแจ๊ะเนี่ยนะครับมี something wrong อะไรกับเจ้าหน้าที่หรือเปล่าเจ้าหน้าที่เอ็นเอียงหรือเปล่านะครับอะไรแบบนี้ก็เลยเกิดความไม่พอใจนะครับก็เลยไปร้องนะครับส่วนกลางนะครับของกรมป่าไม้นะครับแล้วก็กระทรวงทรัพย์ธรรมชาติแต่ไม่ได้เข้าไปนะครับเข้าไปแค่กรมป่าไม้ นะครับแต่เราติดขึ้นไปนี่ กระทรวงทรัพย์ธรรมชาติเลยครับนะครับขึ้นรัฐมนตรีไปเลยนะครับมันจะไวหน่อย นะครับ เข้าใจไหม นะครับไวไหมนะครับเจ้าหน้าที่เราทำงานเป็นไงน่ารักไหมเออเห็นนะคุณไปเท่าไหร่ป่าไม้เราไปกระทรวงทรัพย์ธรรมชาติเลย นะครับไปศูนย์ใหญ่เลย จบนะครับเดี๋ยวเขายิงเรื่องกันถามกันกิ๊กเดียวก็รู้แล้ว นะครับเจ้าหน้าที่เขารักกันจะตายนะครับเขาทำงานอยู่ในวิชาชีพเดียวกัน นะครับว่องไวจะตายเป็นไง นะครับกิ๊กเดียวรู้เรื่องนะครับตามนั้นเลย แล้วดำแจ๊ะเธอจะมีใครช่วยเธอไหมเนี่ย ฮะดำแจ๊ะ นะอีกาดำ <laughs> จะ จะมีใครช่วยเธอไหมเนี่ยฮะ จะมีใครช่วยเธอไหมเธอชอบไปลอยแพเขาเนี่ยเขาบอกผมมาเนี่ย นะครับเธอไม่ต้องมาลอยแพฉันนะฉันไม่ยุ่งกับเธอนะ โอ้โห นี่ นี่ นะครับถ้าก็เอากูไปลอยแพนะกูจะกันเชียงเลย อืมครับกูจะกันเชียงเลยนะครับ อ่ะจริงถ้าสาวิตรีเอากูไปลอยแพนะกูจะกันเชียงแม่งเลย นี่ไอ้ไงสัตว์เย็นไหมล่ะ <laughs> เย็นเลย <laughs> ให้มันรู้ซะบ้าง <laughs> นะคนเราก็แปลกเนาะนะครับอืม ตอนเข้าไปหาเขาไม่ถามเขาสักคำนะครับนี่นะครับมียอดวิวมียอด sub มีการ support นะครับนี่ไม่ถามสักคำ นะครับเนี่ยแต่เวลาไม่พอใจขึ้นมาเนี่ยนะครับทำไมมันโกรธกันถึงขนาดนั้นเลยจะเอาให้ล่มจมกันไปข้างเลยเหรอ นะครับถามหน่อย นะครับเอ้าผมจะเป็นกรรมการให้นะครับเออ ครับผมจะเป็นกรรมการให้และทีนี้ไม่ต้องถามแล้วนะว่ารอบนี้จะมีใครช่วยไหมนะครับไม่ต้องถามนะ และคนช่วยนี่ค่อนข้างแข็งด้วย นะครับนี่นะสู้ๆนะครับเป็นกำลังใจให้ นะครับและไม่ต้องกลัวนะครับว่าจะแบบ นะครับใช้เส้นใช้อะไรไม่มีครับทุกอย่างเป็นไปตามขบวนการ นะครับอืมนะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องมีข้อกังขาไม่ต้องถามนะว่าจะมีใครช่วยมึงไหมอีดำแจ๊ะ <laughs> แจ๊ะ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 นะครับ อืมนะทีนี้จะได้ไม่ต้องคาใจนะครับไม่ต้องสงสัย นะครับเมื่อดำเนินการไปแล้วควรที่จะเงียบนะ อันนี้คือสอนบทเรียนขั้นที่สองให้การร้องเรียนนะครับองค์กรต่างๆนะครับไม่ควรนะครับเอาออกมาไลฟ์นะครับเพราะมันจะทำให้เสีย นะครับนะครับพี่นะครับอ้าวผมพูดถึงดำแจ๊ะพี่ดำลงมา คนละดำนะครับ คนละดำพี่ นะจะโชว์ไง อ่าไอหมูเฮียจะโชว์ไงจะโชว์แบบเรียกร้องความสนใจให้กับ เอฟ ซี ลุงป้าไงจะเรียกไง นะครับเขาไม่สนใจมึงแล้วไอ้ควาย นะครับมึงมีค่าด้วยเหรอสังคมเนี้ยมึงมีค่าด้วยเหรอ นะครับโกหกทุกอนู นะครับตอแหลก็ที่หนึ่งชาติชั่วก็ที่หนึ่งนะครับตระกูลชั้นต่ำก็ที่หนึ่งนะครับสารเลวก็ที่หนึ่งเปรตก็ที่หนึ่งมึงที่หนึ่งตลอดแล้วตอนเนี้ย นะครับพระกับเจ้ามึงยังไม่เว้นเลยพวกพ้องที่อยู่ด้วยกันมามึงยังไม่เว้นเลยใครก็จะเป็นพวกมึง หาย นะครับ คนอย่างมึงมีความดีด้วยเหรอไหนเอาออกมาให้ดูได้หาใน Google ไม่เจอ ฮะ ไปไหน ขอไปส่งของ นี่ครับอืม นะครับลองไปเช็คดูได้ว่าตรวจสอบผิดหรือเปล่า นะครับแทงเรื่องผิดหรือเปล่านะครับลองไปดูอีกทีซิ นะครับถ้ามีตรงไหนเท็จขึ้นมาผมเล่นคุณเลยนะ ผมบอกได้แค่นี้อะไรที่เป็นการกล่าวอ้างเจ้าหน้าที่ภาครัฐเนี่ยผมเล่นพวกคุณเลยนะ อำนาจสิทธิ์ผมอยู่ในมือนะ นะครับผมบอกแล้วอย่าเล่นกับเจ้าหน้าที่ นะครับแล้วเดี๋ยวคุณดูดอกนี้ที่ผมจัดให้นี่นะครับโคตรสุดนะ นะ เสียหมู รอได้เลย นะครับเดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่ส่งเอกสารมาให้ดูก่อน คุณจะได้รู้ว่านะครับ อำนาจผมเนี่ยนะครับในบ้านเมืองขนาดไหน นะครับยุติธรรมมากไหม อืมอยากเล่นใหญ่เดี๋ยวจัดให้ ไม่ได้ยาก บ้านอยู่ในบ้านอืมชาร์จแบตแบตหมด
ไม่เอามา อ้าว จะไปส่งข้าวนะ
หาไปส่งด้วยไม่ไรไม่ได้มีอะไร นี่สนุกอะนะครับตื่นเต้นเลยใช่ไหม นี่ตื่นเต้นเลยนะครับจะจะเล่นเขาโดนเขาเล่นแหละทีนี้ นะครับ ผมชอบอยู่คำหนึ่งไอ้คำที่บอกว่าอุดเจ้าหน้าที่เอาไว้เนี่ย นะครับอุดเจ้าหน้าที่คือเข้าใจไหมเขาเรียกเหมือนกับจะข่มเจ้าหน้าที่อ่ะ นะครับนี่นะอยากจะรู้อ่ะเจ้าหน้าที่ไม่ได้ผิดอะไรทำไมต้องอุด <laughs> ผมไม่อยากรู้ นะครับ เจ้าหน้าที่ไปทำอะไรไม่ดีหรือเปล่านะครับคุณโกรธเคืองเจ้าหน้าที่หรือเปล่าที่ไม่ทำตามที่คุณต้องการหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ย นะครับ <coughs> ทีนี้มันก็เลยสนุกสนานเลยตื่นเต้นนะคนประชาชนชอบจะตาย ให้การสนใจ นะครับระหว่างนะครับเจ้าหน้าที่ ผมบอกแล้วต้องขึ้นไปจุดสูงสุดนะครับ นี่คุณต้องขอบคุณผมนะเนี่ยเสี่ยหมูเห็นไหมเจ้าหน้าที่พอรับสายผมปุ๊บตูมบอกเดี๋ยวดำเนินการให้เลย เห็นไหม นะครับเดี๋ยวยิงเรื่องมาที่ขอนแก่นนี่ นะครับนี่ นะครับพอยิงเรื่องมาที่ขอนแก่นปุ๊บตูมนะครับขอนแก่นก็ยิงเรื่องกลับไปนะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่นะครับที่คุณไปร้องเขาก็จะส่งไปให้คุณ มันจะไวหน่อย
บอกแม่ฝนนั่นนะส่งของไปบ้านลูกชายหน่อยนะ
อ่าส่งของไปบ้านลูกชายเลยนะครับแม่ฝน นี่มีให้ทิปด้วยนี่ครับ
ใคร
นี่ไงแม่ฝนเนี่ยมาเลยยี่สิบเหรียญ
ลูกลูกชายโอนให้แล้วเลย
เออ แน่นอนไหม นี่พวกคุณนะต้องขอบคุณผมรู้ว่า นะพอพวกคุณเข้าไม่ถูกทางนะรอนานน่ะนี่ผมไปนู่นเลยนะครับ นะครับ ควบคุมสูงสุด นะครับจบเลยนะครับในไม้เดียวผมเห็นพวกคุณวิ่งกันเหงื่อแตกเหงื่อไหลไข้ย้อย <laughs> นะครับเหนื่อยเนาะ นะครับแต่ก็ดีครับเป็นพลเมืองดีก็แบบนี้แหละครับ มันก็ต้องเหนื่อยนะครับเพื่อประชาชนแล้วมันก็จะมีบาดแผล นะครับ โอ้โหตอนนี้นะครับ ประชาชนพลังรักคือเลย นะถูกใจไหมนะครับถูกใจกดหัวเราะมาพลังแห่งรัก <laughs> เล่นใหญ่จัดให้อะเด
ของขอ
นะครับเล่นใหญ่ก็จัดให้อะเดนะครับ งานเข้าเหี้ย คิดว่าไปสุดแล้วอะยังยังไม่สุดเออก็ค่อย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  เหี้ย โอ้ทีนี้ละว้าวุ่นกันเลยทีเดียวนะครับโทรกันไปทีนี้โทรหากันก็อัดเสียงกันเด็ดทีนี้นะครับมึงรับผิดชอบไอ้ตัวนี้ของมึงเอ้ยมึงรับผิดชอบตัวนั้นเอ้ยมึง เดี๋ยวดู เดี๋ยวดูอัดเสียงกันหน้าดูเลยสองคนใช่ป่ะนะครับเถียงกันว่าใครจะเป็นนะเถียงกันเองนะครับเฮ้ยผมไม่เกี่ยวนะผมไม่ได้เซ็นผมไม่ได้เป็นเจ้าของชื่อนะครับไอ้นั่นก็อัดเสียงไอ้นี่ไอ้นี่ก็อัดเสียงไอ้ มันเลยอ่ะเดี๋ยวทีเนี้ย นะครับผมอยู่มันจาคีรีครับ มันจา อืม นะครับอ่ะเดี๋ยวแม่คอยดูครับ ไอ้ตือก็อัดน้องน้องก็อัดไอ้ตือนะครับต่างคนเพราะว่าถ้าเจ้าหน้าที่เขาแทงเรื่องเสร็จเนี่ยเขาไปตรวจสำนวนว่ามันมีเท็จ นะครับปุ๊บตูมเนี่ยนะครับเจ้าหน้าที่จะเป็นโจทย์นะ นะครับเจ้าหน้าที่จะเป็นโจทย์นะนะครับเออ เข้าใจไหมนี่เอาแบบเล็กๆไปก่อนเลยนะครับสร้างความรำคาญไปก่อนเอาไปหนึ่ง เอาอีกหนึ่งสองนะครับอืมนะครับข้อมูลเอกสารเท็จ นี่เอาไปสองนะครับเออเดี๋ยวดู นะครับนี่เดี๋ยวค่อยดูครับเพราะคนน่ะจำไว้นะแม่ด้วยจิตวิทยาของคนน่ะคนเราถ้ามันเกลียดใครเนี่ยมันจะใส่ข้อความเท็จลงไปแน่นอน ข้อความเท็จเกิดขึ้นจากคำว่าเกลียดชัง เข้าใจไหมฮะ เนี่ยเข้าใจไหมฮะ เนี่ยครับสบายเลยทีนี้ว้าวุ่นกันเลยนะครับก็ไปเถียงกันเอานะครับว่าใครเป็นคนนะครับเจ้าของเรื่องนะครับเถียงกันระหว่างน้องกับเสียนะครับเลือกกันเอาว่าใครจะเป็นเจ้าของเรื่อง นะครับเพราะเดี๋ยวเขาตรวจสอบเอกสารให้เสร็จปุ๊บตูมเนี่ย เขาก็ต้องยื่นความนะครับจำนงอยู่แล้วเห็นไหม นะครับนี่เดี๋ยวทีนี้ไม่เกี่ยวกับสาวิตรีแล้วนะ มันเกี่ยวกับเจ้าหน้าที่ภาครัฐเพราะคลิปเนี่ยมันจะไปประกอบนะครับกับสำนวนที่คุณแทงไป นะครับอันนี้ไม่ได้ความสงสัยนะมันเป็นการกล่าวหาเจ้าหน้าที่โดยความชอบธรรมเลย อันนี้เรื่องใหญ่ นะครับเพราะในคลิปไลฟ์เนี่ยนะครับ มันชัดเจน เข้าใจยังอืม ตามนั้นเลยอ่ะนะ อืมต้องขอบคุณนะครับถ้าไม่มีเสี่ยหมูเนี่ยนะครับนะครับเอามาให้ดูเนี่ยผมก็ไม่รู้นะครับนี่ผมบอกแล้วว่าคุณน่ะจะพาเขาพัง นะครับ อืม
เอาที่อยู่แม่เขาเลย
ที่อยู่ใคร อ๋อ แป๊บนะครับ อ่าโอเคครับเดี๋ยวเจอกันช่องต่อไป นะครับงานเข้ามาพอดี